ริมแม่น้ำสายใหญ่ที่ทอดตัวผ่านหมู่บ้านเล็กๆ อากาศยามเย็นเงียบสงบ ชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย เสียงกระซิบของลมพัดผ่านยอดไม้เบาๆ ขับกล่อมธรรมชาติให้ดูเหมือนนิ่งเงียบยิ่งขึ้น ชายหนุ่มชื่อชัยนั่งอยู่ริมตลิ่ง มีเบ็ดตกปลาวางอยู่ข้างๆ ขณะเขาปล่อยใจไปกับสายน้ำที่ไหลช้าๆ ดวงอาทิตย์ลอยต่ำลง แต่งแต้มขอบฟ้าด้วยสีทองสวยงาม บรรยากาศดูเงียบสงบไร้เสียงใดๆ ยกเว้นเพียงเสียงของแมลงยามเย็นที่เริ่มร้องเพลงประสานเสียงเบาๆ ทันใดนั้น สายตาของชัยก็มองไปเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวในน้ำ ห่างออกไปไม่ไกล เขาขมวดคิ้วและเพ่งมองสิ่งนั้นให้ชัดเจนกว่าเดิม สายน้ำที่ไหลเอื่อยกลับกลายเป็นคลื่นพลิ้วๆ แปลกตา เขามองเห็นว่ามีบางคนกำลังตะเกียกตะกายอยู่ในแม่น้ำ มือทั้งสองข้างฟาดน้ำอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่ร่างกายกำลังจมลงทีละน้อย หัวใจของชัยเต้นรัว เขาทิ้งเบ็ดตกปลาลงและรีบลุกขึ้น เฮ้ เฮ้ ใครอยู่ในน้ำ ชัยร้องตะโกนสุดเสียง แต่ไม่ได้รับการตอบกลับ มีเพียงเสียงน้ำกระเซ็นดังอยู่เท่านั้น เขาไม่รอช้า รีบถอดเสื้อและกระโดดลงน้ำทันที น้ำเย็นเฉียบกระแทกตัวเขา แต่ชัยไม่สนใจ เขาว่ายน้ำอย่างสุดแรงไปยังตำแหน่งที่เห็นคนคนนั้นกำลังจมหายไป เขามองไปรอบๆ แต่กลับไม่พบร่องรอยของผู้ประสบภัยแล้ว น้ำไหลเงียบสงบกลับมาเหมือนเดิม ไม่เหลือเค้าของเหตุการณ์เมื่อครู่ ราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น ชัยตะโกนอีกครั้ง หวังว่าจะได้รับคำตอบหรือเห็นอะไรบางอย่าง แต่ทุกอย่างกลับเงียบเชียบจนทำให้หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นด้วยความหวาดหวั่น หลังจากค้นหาด้วยความหวังจนหมดแรง ชัยจึงค่อยๆว่ายน้ำกลับมายังฝั่ง ความรู้สึกผิดท่วมท้นใจ เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วย แต่ไม่ทันการแล้ว ร่างของชายหนุ่มที่เขาเห็นเมื่อครู่ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีแม้แต่ศพที่จะนำกลับขึ้นมา ราวกับว่าถูกแม่น้ำกลืนหายไปในพริบตา และชื่อของคนที่จมน้ำนั้น ชัยรู้ว่าเป็นสมชาย ชาวบ้านคนหนึ่งที่เพิ่งหายตัวไปจากหมู่บ้านเมื่อไม่กี่วันก่อน เวลาผ่านไป การหายตัวไปอย่างลึกลับของสมชายกลายเป็นหัวข้อที่ชาวบ้านพูดถึงกันทุกวัน ช่วงแรกๆคนในหมู่บ้านพากันออกค้นหาตามลำน้ำและป่ารอบๆอย่างไม่ลดละ แต่เมื่อหลายวันผ่านไป โดยไม่มีวี่แววของศพหรือเบาะแสใดๆ ปริศนานี้ก็เริ่มกลายเป็นสิ่งที่กดทับจิตใจของทุกคน คืนหนึ่งหลังจากการหายตัวไปของสมชายไม่นาน หมู่บ้านก็เริ่มสัมผัสกับเหตุการณ์แปลกประหลาด ไฟในบ้านหลายหลังดับลงโดยไม่มีสาเหตุ บางครั้งขณะที่ชาวบ้านกำลังนั่งพูดคุย หรือกินข้าวกันอยู่ดีๆ ไฟก็ดับพรึบลงท่ามกลางความมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์จางๆ ที่สาดส่องเข้ามาจากหน้าต่างเท่านั้น ชาวบ้านบางคนเล่าถึงเสียงกระซิบเบาๆ ที่ดังแว่วเข้ามาในหู ขณะที่ลมเย็นยะเยือกพัดผ่าน แม้ในคืนที่อากาศควรจะอบอ้าวก็ตาม เธอได้ยินไหม เสียงนั่นเหมือนคนเรียกเราหญิงชราคนหนึ่งกล่าวพร้อมกับมองออกไปนอกบ้านด้วยดวงตาสั่นไหวเธอแน่ใจว่าได้ยินเสียงคล้ายเสียงกระซิบเรียกชื่อเธอจากข้างนอกแม้ว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นก็ตาม เรื่องราวแปลกๆนี้แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านบางคนเริ่มฝันร้ายซ้ำๆเห็นภาพเงาดำค่อยๆลอยขึ้นมาจากใต้ผืนน้ำขณะที่บางคนเล่าว่าในคืนที่เงียบสงัดพวกเขาเห็นเงามืดเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำในตอนกลางคืนที่เงียบสงบขณะที่พวกเขากำลังหลับไหลมีเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากริมน้ำเสียงนั้นดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆแต่พอหันไปมองกลับไม่พบใคร หญิงสาวคนหนึ่งที่กลับบ้านดึกเล่าว่าขณะที่เธอเดินผ่านแม่น้ำเธอเห็นเงามืดเหมือนคนยืนอยู่ริมตลิ่งจ้องมองมายังเธอดวงตาของเงานั้นจ้องตรงมาเหมือนกับกำลังขอความช่วยเหลือเธอหยุดเดินหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวก่อนที่เงานั้นจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืด บรรยากาศในหมู่บ้านเริ่มหนักอึ้งความหวาดกลัวค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละน้อยไม่มีใครกล้าออกไปใกล้แม่น้ำในยามค่ำคืนอีกต่อไปทุกคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณของสมชายที่ยังไม่ไปสู่สุคติเพราะศพของเขายังไม่ถูกพบชาวบ้านเริ่มทำพิธีบวงสรวงและถวายของเซ่นไหว้ตามความเชื่อหวังว่าดวงวิญญาณที่หลอกหลอนพวกเขาจะสงบลงแต่เหตุการณ์ประหลาดยังคงดำเนินต่อไป เสียงกระซิบในยามค่ำคืนลมเย็นที่พัดผ่านโดยไม่มีลมแรงจริงและเงามืดที่ลอยอยู่ริมแม่น้ำทำให้ชาวบ้านบางคนเริ่มเชื่อว่ามีบางสิ่งที่ต้องการให้พวกเขาค้นพบเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ติดอยู่ในโลกนี้ หลังจากเหตุการณ์หายตัวไปของสมชายหลายวันผ่านไปนวลหญิงชราผู้มีสัมผัสพิเศษเริ่มมีความฝันแปลกประหลาดในฝันนั้นเธอเห็นสมชายยืนอยู่ริมแม่น้ำในสภาพเปียกโชกดวงตาของเขาดูเศร้าหมองและว้าวอนแต่ไม่ได้เปล่งเสียงใดๆภาพในฝันนั้นดูชัดเจนจนเธอรู้สึกได้ถึงความทุกข์ทรมานของวิญญาณที่ติดอยู่ในภพนี้หลายคืนผ่านไปสมชายปรากฏตัวในฝันของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางครั้งเขาพยายามจะพูดแต่คำพูดเหล่านั้นกลับไม่สามารถสื่อออกมาได้มีเพียงความทุกข์ที่ลอยอยู่ในดวงตาของเขาเท่านั้น นวลเริ่มรู้สึกได้ว่าสมชายต้องการบอกบางสิ่งที่สำคัญเขาต้องการให้เธอช่วยเหลือเขาอย่างเร่งด่วน เขาคงต้องการให้พบศพและเผาตามประเพณีนวลพูดกับตัวเองพร้อมด้วยลมหายใจที่หนักอึ้งเธอตระหนักดีว่าหากปล่อยไว้นานเกินไปวิญญาณของสมชายอาจจะไม่สามารถไปสู่ภพภูมิใหม่ได้ นวลไม่สามารถทนต่อสัญญาณจากสมชายได้อีกต่อไปเธอตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากพระสงฆ์ในวัดเพื่อช่วยทำพิธีเชื่อมต่อกับวิญญาณพระอาจารย์ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือในหมู่บ้านฟังเรื่องราวของนวลอย่างสงบและกล่าวด้วยน้ำเสียงเมตตาว่า ดวงวิญญาณที่ยังไม่สงบย่อมไม่สามารถไปสู่ภพภูมิใหม่ได้ ถ้าเราสามารถช่วยเขาได้ ก็ถือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าจะช่วยทำพิธีเพื่อเชื่อมต่อและนำทางดวงวิญญาณของสมชาย นวลรู้สึกถึงความหวังและความอุ่นใจ เธอจึงนัดหมายกับพระสงฆ์และชาวบ้านบางส่วนเพื่อเริ่มการค้นหาศพและทำพิธี เมื่อการเตรียมการพร้อมแล้ว นวลพระสงฆ์และชาวบ้านจำนวนหนึ่งเดินทางไปยังริมแม่น้ำที่สมชายหายตัวไป พระสงฆ์เริ่มทำพิธีสวดมนต์เชื่อมจิตวิญญาณ เสียงสวดมนต์ที่เป็นจังหวะดังก้องไปทั่ว ราวกับเป็นการเรียกหาสิ่งที่ถูกซ่อนเร้นอยู่ในแม่น้ำลึกลับนั้น ในขณะที่พิธีกำลังดำเนินไป อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง ท้องฟ้าซึ่งเคยใสกระจ่างกลับมืดครึ้ม ลมเย็นพัดกระโชกเข้ามา ท่ามกลางเสียงสวดมนต์นั้น นวลเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง เธอหลับตาและสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่เชื่อมโยงกับสมชาย เขาพยายามบอกบางสิ่งแก่เธอ ใต้กอหญ้า ใต้แม่น้ำสายล่าง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในจิตใจของนวล เธอลืมตาและมองไปยังพื้นที่หนึ่งในแม่น้ำ ตรงนั้นนวลชี้ไปที่จุดใต้กอหญ้าริมแม่น้ำ ชาวบ้านรีบเข้าไปสำรวจบริเวณนั้น และหลังจากไม่กี่อึดใจ พวกเขาก็พบร่างของสมชายถูกซ่อนอยู่ใต้น้ำ ลึกลงไปใต้กอหญ้าที่ลอยทับศพเอาไว้ การค้นพบศพของสมชายทำให้ชาวบ้านรู้สึกขนลุก ร่างของเขาถูกนำขึ้นมาจากน้ำอย่างระมัดระวัง แม้ว่าร่างกายของสมชายจะอยู่ในสภาพที่เน่าเปื่อย แต่ใบหน้าของเขากลับแสดงออกถึงความสงบอย่างประหลาด ชาวบ้านเริ่มเตรียมการเพื่อทำพิธีเผาศพทันที นวลรู้ว่าสมชายต้องการให้ทำพิธีนี้อย่างถูกต้องตามประเพณี เพื่อที่ดวงวิญญาณของเขาจะได้เป็นอิสระและไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไป พระสงฆ์ทำพิธีสวดมนต์ให้ดวงวิญญาณของสมชายสงบลง และชาวบ้านต่างร่วมกันเผาศพอย่างเคารพ หลังจากพิธีเผาศพเสร็จสิ้น ทุกอย่างกลับสู่ความสงบในหมู่บ้าน ไม่มีใครได้ยินเสียงกระซิบหรือเห็นเงาลึกลับอีกต่อไป แม่น้ำที่เคยไหลเงียบๆอย่างลึกลับ บัดนี้ไหลต่อไปอย่างสงบเงียบ ไม่มีอะไรผิดปกติอีก ในคืนหลังจากการเผาศพ นวลฝันถึงสมชายอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ต่างออกไป สมชายปรากฏตัวในฝันของเธอในสภาพที่สะอาดและสดใส เขาโค้งคำนับเบาๆ ด้วยความขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยข้าพเจ้าให้ไปสู่ที่สงบ ข้าพเจ้าจะไปสู่ภพภูมิใหม่แล้ว เสียงของสมชายในฝันฟังดูสงบและมั่นคง นวลตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกโล่งใจ เธอรู้ว่าวิญญาณของสมชายได้ไปสู่ที่ที่เขาสมควรไปแล้ว หมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบ และแม่น้ำไหลเอื่อยอย่างที่เคยเป็น ราวกับเรื่องราวอันลึกลับนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน